สวนนี้เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เวลาทำสวนเหน็ดเหนื่อยก็จะได้มานอนพัก ที่เปลนี่นะครับ ใต้ต้นสนครับ ร่มเย็นสบาย มะพร้าวน้ำหอมนะครับ สะเดานะครับเอาไว้กินยอดอ่อนหรือดอกมันนะครับ เลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับอันนี้เป็นสาหร่าย อันนี้ บ่อนี้ยังไม่ได้ปล่อยกุ้งนะครับ อันนี้เลี้ยงสาหร่ายไว้ก่อนครับยังไม่ได้ปล่อยกุ้งครับ บ่อนี้ปล่อยกุ้งไปแล้วครับ อยู่ในนี้ ผมเอามาปล่อยสามสิบตัวนะครับ บ่อนี้ก็เตรียมไว้ครับ ยังไม่ปล่อยเหมือนกัน รอพันธุ์กุ้งมาก่อนนะครับ ปลูกพริกครับพริก ข้างๆบ่อครับ กะเพราครับ กะเพรากะเพรา ปลูกไว้เยอะๆครับหลายๆอย่าง มะเขือก็ปลูกครับ ตะไคร้ อันนี้เพาะเมล็ดอยู่นะครับ มะเขือไข่เต่าขาวนะครับ มะเขือเปราะ เพาะเมล็ดไว้ก่อน มะละกอฮอลแลนด์ พริกนะครับ เพาะเมล็ดอยู่ ถั่วนะครับ ถั่ว ถั่วฝักยาวครับ กำลังงอก นะครับนี่ครับ ปลูกมา สี่วัน สามสี่วันนะครับเพิ่งจะงอก มีใบมาสองใบแล้วครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้เป็นคะน้านะครับ คะน้า พึ่งเพาะครับ นี่ครับ ยังไม่โตครับพึ่งเพาะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นสวนผักนะครับ ตอนนี้มันรกครับมีแต่หญ้าครับ ตรงนี้เป็น สับปะรดนะครับถางหญ้าไปแล้ว นะครับ กับกล้วยนะครับ ตั้งใจจะปลูกกล้วยอย่างเดียวนะครับแต่พอดีมันมีพื้นที่ว่างก็เลยปลูกสับปะรดแซมไปก่อนนะครับ หญ้าเริ่มยาวแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด อันนี้หน่อกล้วยนะครับ ยังไม่โตครับ นะครับ อันนี้ใช้หน่อเล็กมาปลูกนะครับ ปลูกแซมกับสับปะรดนะครับ อันนี้สับปะรดใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับเริ่มงามแล้วครับ เริ่มงามแล้ว ฝนตกมาใส่ครับเริ่มงามแต่หญ้างามกว่าครับ <laughs> ตรงนี้นะครับหญ้ารกมากครับ เดี๋ยวจะจัดการกับมันนะครับ จะไม่เผานะครับจะตัดใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับแล้วก็ เอา เอาไว้คลุมพืชผักนะครับ ไม่ตัดไม่เผาอ่าไม่เผานะครับแต่ตัดนะครับตัดกองไว้ก่อนนะครับ นี่ครับหญ้ารกมากครับ ไม่แน่นะครับอนาอนาคตครับ อาจจะปลูกมันนะครับเพราะว่ามีพื้นที่เหลืออยู่ เยอะพอสมควรนะครับ นะครับ พื้นที่ว่างเปล่าครับ เดี๋ยวจะเอามาใช้ประโยชน์ให้หมดนะครับ ตอนนี้เดินท่อมาแล้วครับเดินท่อน้ำมาเตรียมไว้ครับ อ่าครับ เดินท่อน้ำมาครับ เราจะติดสาย อ่า เขาเรียกสายอะไร เอามาเอามาต่อตรงนี้ครับ อาจจะเป็นน้ำหยดหรือสปริงเกอร์ก็ได้ครับเอามาติดไว้ อันนี้เตรียมมาต่อครับเดินท่อเมนมาก่อนครับ เดินมาแล้วก็ เดินเดินท่อเมนมาแล้วครับแล้วก็ ต่อวาล์วแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ครับเดี๋ยว เอาสายน้ำหยด มาต่อตรงนี้ครับ เหมือนกันครับทุกจุดครับ ยาวครับเหมือนกันครับ นะครับ นะครับ ต่อสาย ออกมาจากสายเมนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำวาล์วปิดเปิดครับ ไว้ปิดเปิดครับ แล้วก็ปล่อยสายไปตาม ตามตรงที่เราจะ ให้น้ำมันออกนะครับ นะครับ ปล่อยสายไป แล้วเดี๋ยวก็มาปลูกถั่วฝักยาว หรือปลูก พืชอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องถือสายยางรดน้ำให้เมื่อยครับ อันนี้เป็นมัน มันห้านาทีนะครับ อ่ามันห้านาทีครับเอามาชำไว้ครับ สี่ห้าต้นครับเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ แต่อันนี้มันเป็นหญ้า หญ้าอย่างอื่นนะครับมันมาพันนะครับ อันนี้คือต้นมันครับ มันห้านาทีครับ เดี๋ยวจะปลูกไว้ทำขนมครับ วันห้านาที ย่างกินนะครับ อร่อยครับ ตะไคร้ครับ ปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับ ส่วนนี้ถังสำรองน้ำนะครับ สำรองน้ำครับ เผื่อเวลาไฟดับนะครับ ปั๊มน้ำมาไว้ในถังแล้วถ้าไฟดับเราก็จะใช้น้ำจากถังนี้นะครับ มันก็จะไหลลงมาครับ ตามท่อครับ ก็มีวาล์วครับ วาล์ว แล้วก็เดินท่อออกไปครับ เดินท่อไป ไปเชื่อมต่อกับท่อเมน ที่เราเดินไว้นะครับ แต่ตอนนี้ไฟไม่ดับเราก็ใช้ไฟ จากปั๊มเลยนะครับ ใช้น้ำจากปั๊มโดยตรงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ